คือเราไม่ได้ช่วยใครนะครับ เราแค่บอกให้รู้ว่ามันทำอะไรได้ จะได้หาทางป้องกันตัวเองว่าอย่าไปอยู่นะกลุ่มเก้าสิบเพราะมันจะเป็นเหยื่ออย่างเดียว ชัดเจนนะ ชัดเจนนะครับ ย้ำว่าส่งการบ้านที่ครสนะครับ ไม่ใช่ส่งที่ไหนไปเรื่อยเปื่อยไม่เอานะครับ ชัดเจนนะ เพราะฉะนั้น อย่าสร้างสัมพันธภาพด้านมืดบอดให้กับตนเองอีกเลยเนี่ยพูดขนาดนี้ เพราะอะไรเพราะรุ่นพี่คุณนะครับ เทียวไลท์เทียวคืออยู่ยี่สิบปีเรียบร้อยไปแล้วครับเขาเปลี่ยนแล้วครับเขาส่งการบ้านแล้วแต่ยังส่งไม่ถูกที่เท่านั้นเอง เขาใช้เวลาทั้งยี่สิบปีในการงมโขงนะครับ ผมบอกว่าเปลี่ยนเถอะเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนผู้นำซะ อย่าตามเลยครับไปตามที่อื่นอย่ามาตามที่นี่เห็นไหมครับดูสิเห็นไหมครับ เพราะอะไรเป็นทางรอดแหละครับถ้าตามนี่ไม่รอดแล้ว ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นการเข้าคอรสอนคือการทำความเข้าใจในตัวเราอย่างไม่มีเงื่อนไขแล้วทางเดียวตอนนี้ ประตูเดียว แล้วประตูลูกบิดนี้ง่ายๆครับมีเจ้าของด้วยครับ เป็นไงครับ ทั้งการเข้าถึงก็มีเจ้าของทั้งการเข้าใจก็มีเจ้าของทั้งการคอรสอนก็มีเจ้าของ แล้วจะเข้ายังไงอ้าวเห็นไหม ก็ต้องตามคอรสอนนี่ครับ ไม่ใช่มาตามเจียนนะครับ เห็นไหม หันหลังกลับเถอะครับไปไปไปที่ไหนก็ไปครับไปที่ไหนก็ไปก่อน ไปไปที่ชอบที่ชอบอ่ะ ไอ้ที่ไม่ชอบไม่ชอบ มันมีคนไปได้ และเป็นผู้สูงวัยด้วย อดทนกับ ที ดี เอ็ม มากนะครับรู้เลยว่าอดทนมาก แต่ยังส่งการบ้านไม่ได้นั่นเอง หาทางครับ ไอ้ช่วงที่ยังหาทางส่งการบ้านไม่ได้นั่นแหละก็จะรู้ไปเรื่อยเพราะสัญญาณมันมาไปเห็นอ่านมาแล้วครับ ผู้สูงวัย รุ่นใหญ่เลยครับ เพราะเราก้าวข้ามเจียนได้นั่นแหละครับมันจึงเกิด connection แล้วเจียนบอกว่าเจียนรับตรงไม่ได้แล้วต้องไปผ่านเพื่อนๆครับไปผ่านกระบวนการของการกระทำแล้วเดี๋ยวรู้เองครับเพราะต้นทุนมี เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ใครก็ตามที่เข้าคอรสอนได้เท่านั้นย้ำว่าเท่านั้นนะครับ แค่นั้นเองครับมันจะรู้เองชงเองกินเองอย่างเดียว เพราะมันเป็นเรื่องของการพึ่งพาตัวเราเท่านั้นครับ ขอบคุณมากครับคุณเรนู คุณเรนูเหมือนกันครับ ทำไมถึงข้ามได้ไปมาได้ เห็นไหมครับ ส่งกันบ้านพืชพืชพืชเลยครับตอนนี้ ตัวส่งกันบ้านแล้วเป็นภาเสียนด้วยนะครับ ภาเสียนคือภาษาคอรสอนล้วนๆเลย โต้ตอบได้ครับผมพอใจแล้วครับ เห็นไหม ก็แสดงว่าอะไรครับมันไม่เลือกใครไม่เลือกใครมันมาเพราะใครเพราะใครใครที่ทำครับ แล้วส่งกันบ้าน ชัดเจนนะ ชัดเจนนะครับ เมื่อ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ standby สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ stand เนี่ยมาอีกแล้วลุงดู นี่ครับ ขนาดปล่อยเห็นไหม นี่แหละคือคนเดียวกันครับ เนี่ย เห็นไหม ชัดเจนนะ หมดไหม ถ้าหมดแล้วไม่มีอะไรเพิ่มเติมผมจะตัดเข้าสู่ โหมดที่อยากจะใช้งานและ YouTube กับเฟซก็จะไม่ได้อะไร จะตัดเข้าสี่จอ หมดนะครับ ไม่มีทางได้หรอกครับพ่อ พ่อไปที่อื่นก่อนพ่อ พ่อไปที่พ่อชอบอ่ะ มันไม่เข้าทางนี้พ่อก็แค่หันหลังอะพ่อแค่นั้นเองพ่อพ่อดูหน้าผมดิพ่อหมายถึงพ่อแหละ พ่อไปที่อื่นพ่อพ่อไปที่ชอบที่ชอบ ที่ไม่เก็ตที่ไม่ชอบพ่ออย่าพึ่ง พ่อโตแล้วพ่อแค่หันหลังครับ ให้คนที่เขาไปต่อได้ได้ไปต่อแค่นั้นเองพ่ออย่าไปกินพื้นที่เขา แค่นั้นเองครับ โอเคนะพ่อเข้าไม่ได้ทั้งทั้งหมดนั่นแหละครับ ทั้งครอบครัวเลยครับ แค่นั้นเองครับ อย่าไปต่อไปที่ชอบที่ชอบ ทางไหนที่ไปสะดวกให้ไปทางนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันวนมาเข้าเองแค่นั้นเองครับ คนที่เขาเข้าได้เขาก็คือที่ชอบที่ชอบเขาประมาณเนี้ย แล้วที่เขาเข้าได้มันเข้าได้หลายๆทาง อย่าใช้เวลากับการที่มาจมปลักอยู่กับเกียนเลยนะครับ ชัดเจนนะ หัวหลักเขาก็บอกแล้วนี่ครับว่าออกประกาศแล้วว่าพูดแทนคิดแทนแค่นั้นแล้วมันน่าจะจบตรงนั้นนะครับถ้าหัวไม่ขยับหางก็สายไม่ได้เนี่ยครับ นะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะเจียนไปนะ หมดนะปิดแล้วนะ เนี่ยไปตามไปตามให้ตามที่ สะกิดมา ชอบก็เข้าไม่ได้ครับ ไม่ชอบก็เข้าไม่ได้ครับ แล้วก็ถ้าขำก็ยิ่งหนักนะครับ เห็นไหม เพราะมันเข้าได้โดยครสเท่านั้นครับ เห็นไหม ชัดเจนนะ ตัวจี๊ดจี๊ดทั้งนั้นเลยเนี่ย เมื่อเป็นตัวจี๊ดถ้าไม่มีให้จี๊ดเจียนตัดตัดสัญญาแล้วนะพอนะ เพราะว่า เจียนไปไวกว่านี้ก็ไปไม่ทันอยู่ดี ไปเร็วกว่านี้ก็ไม่ได้แนวตั้งมาแน่แต่ว่าคิดอยู่แล้วว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหนื่อยอ่ะเดี๋ยวเหนื่อยทุกคนอ่ะ พอได้นะเพราะว่าการที่ทุกคนมี speed ที่ ที่เป็นปกติตอนนี้เอาลองนึกถึงย้อนหลังเดี๋ยวว่ามาไกลแค่ไหนแล้วอ่ะ แล้วถ้าเจียนไปไหมไปไปหนักกว่านี้ไปไวกว่านี้ไอ้ที่ speed ปกติของทุกคนเนี่ยจะโดนเจียนดูดหนักเข้าไปอีก สรุปคือแนวราบ ไม่ได้อะไรเลย โอเคนะ พอได้นะ <laughs> ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ มันไวไป ก็จะไม่ไวตามนะครับ เพราะ สัญญาณมันมาคนที่ พระอาทิตย์นี่แหละ บัวหลวงมานี่แหละคือล็อตใหม่มาพอล็อตใหม่มาเขาตอนนี้เขาก็สังเกตการณ์ละ นี่แหละครับคือรุ่นถัดไป รุ่นแรกก็จบเรียบร้อยแล้วแค่ เอส พี ดี เมื่อวานที่ผมสรุปให้เป็น เอส พี ดี กับ เอ เอฟ คือจบแล้วครับ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ ชัดเจนนะ ทุกอย่างอยู่ในการบ้านเราทุกอย่างอยู่ในตัวเราทุกอย่างอยู่ในที่ที่ตั้งของเรา เอาชุดข้อมูลไปก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะยังไม่เจอรหัสที่เป็นครส อัดไปก็ แน่นซะเปล่า เพราะฉะนั้นต้องให้เวลาด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ง่ายๆเจียนมาหมกมุ่นอยู่กับ เอส พี ดี ของแต่ละคนนะครับ คนที่ เอฟ เอฟ ได้ หลังๆเจียนจะไม่ตอบเพื่อให้ดันตูด เห็นไหม ตอบเหมือนไม่ตอบ เห็นไหมครับ เพื่อให้มันมันเป็นมวลก้อนที่มันสามารถอยู่เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ บุคคลที่เข้ามาใหม่ก็สังเกตการถ้าอยากได้แค่แค่ทำทำเสร็จปุ๊บส่งกันบ้าน แค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นอย่าหมกมุ่นกับมันมาก นะครับ สุดทางเสร็จ ไปนอนหลับกับข้าวที่ก็จบละ เนี่ยครับถามว่าเอาชีวิตทำอะไร ตัวหลักของเราก็คือที่เราออกไปแล้วไม่เจอกันในเวลานี้ไม่ต้องมาหมกมุ่นกับตอนนี้ นึกออกนะ